ครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาดูนะครับเนาะ หลังจากเอาเศษไม้ใบหญ้ามากองๆ ไว้นะครับ แล้วก็หื้อปลวกมานะครับเนาะ คือก๋านทำแบบเพอร์มาคัลเจอร์นะครับเนาะ ทำจอมปลวกเทียมนะครับ สร้างบ้านหื้อปลวกนะครับ นี่เลียนแบบจอมปลวกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาบ่าฟักแก้วนะครับ ฟักทองปลูกบนนี่นะครับ อันนี้ก็เป๋นต้นไม้หลงเนาะ นี่นะครับ สร้างบ้านหื้อปลวก ว่ามันโอเคก่อ <laughs> นี่ครับ โควิดเป๋นเหตุนะครับ นี่นะครับเนาะ หลายคนว่าอาจ๋ารย์หนวดเครารุงรังแล้วนะ <laughs> นะครับ ดูหนวด <laughs> ครับ นี่เอาดินก๋างตงนานะครับ นี่ยังบ่เกยมีเห็ดขึ้นนะครับ ให้ท่านดูได้นะครับเนาะ สร้างบ้านหื้อปลวก เป๋นจะไดพ่อง ข้างบนเอาสูงไว้ก่อนนะครับ นี่ นี่ทำไปเรื่อยๆ นะครับ สร้างจอมปลวกเทียม ดูไก๋ๆ ดูปุ้นมาเหี่ยนมาเลยครับ นี่หลังจากลากดินมาตรงมาใส่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ประมาณ 6 เมตรนะครับ สร้างจอมปลวกเทียมครับ เดี๋ยวติดตามว่าเห็ดจะออกมาได้ไหมครับ นี่ครับ สร้างจอมปลวกเทียม โดยการทำแบบเพอร์มาคัลเจอร์นะครับ แต่งให้มันก่อนครับ เดี๋ยวปลวกมาก็เอาหัวเจื้อมาหดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาหัวเจื้อเห็ดหดตรงนี้นะครับ รดราดลงไป ปลวกได้กิ๋นปุ๊บ ก็สร้างสปอร์เจื้อเขา แล้วก็สุดท้ายก็จะมีเห็ดโคนออกนะครับ ลองติดตามนะครับ มีการสร้างบ้านให้ปลวกแบบเพอร์มาคัลเจอร์นะครับ ครับ แต่งมันงามๆ ครับ นี่จบออกแบบมาครับ <laughs> วิศวกะ หาคนหัวเราะใส่นะครับ เอ๊ะ มันทำได้ก่อครับอาจ๋ารย์นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ จุดนี้ประมาณ 6 เมตรนะครับ ใจ๊รถดั้ม ได้ดินสองดั้มนะครับเนาะ ดินกลบข้างบน ข้างล่างนี่จะเป๋นเศษไม้ใบหญ้านะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าปลวกกิ๋นดีนะครับ ปลวกบ่ชอบกิ๋นจดหมายแฟนเก่านะครับเด้อ ใผมีจดหมายแฟนเก่าก็เอามากองๆ ทิ้งไว้ครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ